เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญา ทงเราหัวใจเดียวกัน
กลับมาพบกันต่อในรายการ Lifestyle Channel by Yamaha ในสัปดาห์นี้นะคะ ช่วงที่ 2 ไม่ธรรมดา
ครับ อ่า
มีใครอีกคนหนึ่งนั่งอยู่กับเรา คนนี้ก็ถือว่าเป็นหนุ่ม วัยจัดชัดเจนเหมือนกัน
ครับผม
น่าจะเป็นคันที่2 ที่ตามมา
ครับ
ก็
ติดๆและที่สำคัญเป็นตัวท็อปด้วย
ครับ
อ๋อใช่ครับ
แนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
อ๋อผมชื่อต้าตักกวีนะครับ
อ่า
ครับ
คราวนี้พี่ต้องถามก่อนว่าออกรถ Yamaha Fazzio Hybrid ที่ไหน
ที่อรุณวรรณรัตน์สะพานใหม่ดอนเมืองครับ
ดอนเมืองเลยโอ้โห
โอ้ไปไกลครับอยากได้สีขาวก็อยากได้สีเทาส้ม
นี่ สีเทาส้ม
เผาส้ม
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นสีที่ผมค่อนข้างจะชอบอะครับสีที่มันดูสว่างสว่างอะครับ
อ่า
แล้วก็
ก็เลยเจาะจงว่าจะเอาสีนี้
ใช่และที่สำคัญสองคนนี้ทั้งคุณโก้อันนี้ชื่อเล่นชื่อคุณซ่า
อืมครับ
อ่า
นะคะทั้งสองคนนี้ขับตัวท็อปเหมือนกัน
ครับผม
แต่คนละสี
คนละสีใช่
นะ คราวนี้พี่ต้องถามเรื่องความประทับใจมันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมคุณไวมากเลย
ครั้งแรกเนี่ยความรู้สึกแรกคือผมอยากได้รถคันเล็ก
อืม
แล้วก็ไม่สูงมากเผื่อไว้ให้แฟนขับได้ด้วย อย่างความตั้งใจแรกแล้วมาเจอรถคันนี้ปุ๊บผมก็เลยแบบเห็นพี่โก้เขาออกก่อน
อืม
ผมก็เลยเห็นปุ๊บอยากได้ด้วยก็เลยออกตามมา แล้วออกมาวันแรกเนี่ยรู้สึกว่าเวลาขี่รู้สึกมันบิดติดมือดี ปกติผมเคยขับรถNouvo SX มาก่อน
ครับ
ก็ยังแบบยังไม่ติดมือเท่านี้คือบิดออกไปปุ๊บรถก็
ไปตามมือ
ทะยานไปเลยใช่ครับ
อื
แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย
ม
ก็ถือว่าแรงนะ
ใช่ครับ
ถ้าคุณทราบพูดอย่างนี้คือแรงนะ
อะไร
ครับผม
ไม่ใช่ว่ารถคันเล็กแล้วจะไม่แรง ใช่ไหมความเป็นจริงคือแรงทั้งสองคนอยู่คลับเดียวกัน
ใช่ครับอยู่บัตเตอร์ไฟครับ
คุยกันก่อนหน้าไหมอะ
ไม่ได้คุยกันเลยครับ
ไม่คุยกันเหรอ
ไม่โดนพี่โก้ป้ายยาใช่ไหมครับ
ผมเห็นพี่โก้เขาโพสต์ครับ
หรือว่าไล่มน
พี่โก้เขาโพสต์ปุ๊บเห็นปุ๊บเฮ้ยรถสวย
โอ้
อืม
สะดุด ตอนแรกผม
เขาอุตส่าห์ถ่ายไกลๆนะรูปอะ
ไม่มีข้อมูลไม่มีข้อมูลรถเลยตอนแรกอะครับ
ครับ
เขามีจัดงานที่สยามผมก็ไม่ได้ไปเพราะไม่มีข้อมูลรถเลยก็มาเห็นปุ๊บโอ้โหหลงรักเลย
อ่า
หลงรักเลย
อืม
ครั้งแรกเลยเห็นโอ้ย
อันนี้หลงรักด้วยรูปร่างหน้าตาของน้อง
สวยเลย ใช่ครับ ใช่ครับน่ารักมาก
น่ารักมากใช่ไหมแล้วความตั้งใจที่คิดว่าออกรถไปคันนี้
ครับ
แล้วก็มันเป็นรถที่ผู้หญิงขับได้ด้วย
ใช่ครับแฟนผม
อืม
ตั้งใจจะให้สุดที่รักคนนี้เขารักแฟนมากเขาอยากจะให้สุดที่รักใช้ด้วยกัน
ขับได้ ใช่ครับ
แล้วตอบโจทย์ไหม
คือแฟนผมอะเป็นคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นเลย
อื
ไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์เลย
ไม่เป็นเลย ครับ
แล้วอยู่ดีๆผมเอารถกลับมาที่บ้านปุ๊บเขาบอกว่าขอลองขี่หน่อยได้ไหม เขาขี่ครั้งแรกเขาขี่ได้เลยคือเขาขี่ออกจากซอยไปเลยครับเขาขี่ได้เลยครับเขา
อืม ขี่ได้เลยเหรอครับ โอ
เดี๋ยวนะ
ออก
้
ในฐานะผู้หญิง
ครับ
ในฐานะผู้หญิง เห็นครั้งแรกยังปริ้งเลย
อืม
อืม
ไม่ใช่ว่ารถเพื่อรถผู้หญิงนะ
ครับ
แต่จะบอกว่าเป็นรถที่ขี่ง่าย
ใช่ขี่ง่ายจริง
ใช่
ผมเห็นผมยังชอบเลยพี่
แค่คุณขี่จักรยานแค่คุณขี่จักรยานได้คุณประคองตัวบนรถได้
อืม
บิดนิดเดียวก็ไปแล้วติดมือยิ่งคนขี่รถเก่งๆ
ใช่
ครับ
ปื๊ดยาวๆไป ไม่มีสะดุด
ครับ
ใช่ครับไม่ต้องปรับไม่ต้องปรับตัวเยอะเลยคือรับผมรับรถปุ๊บผมขี่ออกมาปุ๊บตอนแรกคิดว่าต้องปรับตัวกับรถเล็กลงมาผมขี่
ตอบโจทย์เลย ตอบโจทย์เลย
N Max มาก่อน
อ่า
ผมคิดว่าต้องปรับตัว
ครับ
พอถึงขี่เออขี่ง่ายขี่สบายแล้วก็ค่อนข้างกล้าในการขี่ด้วยเพราะว่าปกติพอเราเปลี่ยนรถเนี่ยเราจะค่อยๆขี่ก่อนครั้งแรกๆแต่นี่ผมก็มาถึงผมก็ ซัดเลย ก็ขี่ง่ายมาก
ต้องถามพี่ซ่าตรงนี้ดีกว่าว่าพี่ซ่าออกรถมาประมาณกี่วันแล้วครับ
ประมาณ4 วันแล้วครับ
4 วัน
จากวันที่ถ่ายนะ
จากวันนี้ถ่ายสี่วัน
ใช่ครับอย่างนี้
วันนี้นะ
ครับแล้วขับไปประมาณกี่โลแล้วพี่
4 วัน
100 กว่าโลแล้วครับ
100 กว่าโลแล้ว
เดี๋ยวนะไม่ได้ขี่มือเดียวนี่
อ่า
ไม่ได้ขี่มือเดียวเห็นบอกว่า ถอยรถมาปั๊บจอดหน้าบ้านปั๊บคุณแฟนขอเลย
ใช่ครับ
ปื๊ดเลยเหรอ
ก็บิดออกไปเลยผมก็งงแล้วมาวันที่สองปุ๊บให้ผมซ้อนท้ายด้วย
อืม มีซ้อน
ฮะ
กำลังทั้งที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
ท้ายด้วย
งงไหม
งงเลยครับผมงงว่าเอ้ยเขาขี่ได้ยังไงเขาบอกว่าเขาผมถามเขาว่าเอ้ยทำไมขี่ได้เขาบอกว่าขาเขาถึงน้ำหนักรถไม่เยอะ
ที่ นี่ไงความ
อ๋
แล้วเขาเลย
มั่นใจของผู้หญิง
ขี่ได้
อครับ
นี่คือความมั่นใจของผู้หญิง
ถ้าเกิดเขามีพื้นฐานการขี่จักรยานมาก่อนการทรงตัวอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะขับ
automatic ขับ
อ่า
ง่ายใช่
ง่าย แต่สำคัญคือเขากล้าไง
ใช่
ค
อืมุ
ณภรรยากล้ามากคือมาปุ๊บจอดรถปุ๊บเห็นปุ๊บขอให้รักกับผู้หญิงอะขอให้ first impression หรือว่าความรู้สึกแรกมีความรู้สึกว่าฉันประทับใจกับรถคันนี้
ครับ
อืมใช่
เอากุญแจมา
<laughs> ใช่
แบบนั้นเลยใช่ไหม
กล้าขับไม่เท่าไหร่พี่ถึงก็ซ้อนเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่เพราะวันที่สองมั่นใจมากขึ้นไง
อ่า
อืม
เธอซ้อนฉันสิ
ถึงก็ซ้อนเลย
ซ้อนฉันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
โอ้โหตอนแรกก็ใจปิวๆเอ้ยเขาขี่ได้ผมก็เลยว่าเออมั่นใจว่าเป็นรถที่ขี่ง่ายแล้วใครก็ขี่ได้อะครับถ้าแฟนผมขี่ได้ใครๆก็ขี่ได้
อืม ครับ
แล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกที่ซ้อน
ตอน
Yamaha Fazzio Hybrid
ตอนแรกออกไปรู้สึกกลัวครับเพราะว่ากลัวเขาจะขี่ไม่ได้
อืม
พอเราผมซ้อนปุ๊บอ๋อขี่ได้แล้วก็พอเรากลับรถเขาก็กลับรถได้ง่ายสบายเพราะว่า
กลัว
อืม
ช่วงเลี้ยวเขาค่อนข้างเยอะ
วงเลี้ยวแคบ
ใช่ครับก็เลย
คล่องตัว
ใช่ทำให้ขี่ง่ายเลย
ขอถามอีก ทางนะครับเออแฟนพิซซ่านี่สูงเท่าไหร่อะครับ
สูงประมาณ160นิดๆนะครับ
อ๋อ160ก็ไม่มีผล
เอาตรงๆนะ152 ลงไปขายังถึงเลย
อืม
อ่า
ใช่เพราะขาถึงเขาเลยมั่นใจอะครับว่า เขาจะขี่ได้
ผู้หญิงเนี่ยนะพี่พูดตรงๆขอให้ขาถึง
ครับ
ขอให้มั่นใจ
ประคองรถได้
และที่สำคัญรูปลักษณ์ของรถจะต้องโดนเขา
อ่า ครับ
Yamaha Fazzio Hybrid ตอบโจทย์คุณแฟนๆแต่ก่อนเราต้องซื้อรถเนี่ยต้องถามแฟน
ครับ
เธอฉันจะออกรถใหม่อ่ะเธอต้อง
อืม
อันนี้คุยง่ายไหม
ก็ง่ายครับก็บอกว่าอยากจะออกก็เขาก็ให้ออกเลยครับ
ด้วยเสน่ห์ของน้องไง เสน่ห์ของน้อง
อืม อืม
ยวนใจทั้งผู้หนุ่มๆยวนใจทั้งคุณผู้หญิง
ครับ
แล้วก็มีผู้หญิงหลายคนที่ออก
ใช่
อะอย่างนี้พี่ถามกลับคุณรู้ไหมว่า Yamaha Fazzio Hybrid ตอนนี้
ครับ
สีไหนที่คนเลือกใช้กัน
สีไหนที่คนเลือกใช้กัน โหผมว่ามันสวยทุกสีอะพี่มันตัดสินใจไม่ได้นะ
แต่ตอนนี้เท่าที่พี่เห็นนะ
อ่า
ก็มีสีนี้สีคุณโก้
ครับ
อืม
ดำเขียวครับผมแล้วก็มีสีของ คุณซ่า
ครับ
นั่นคือเทาส้ม
ครับ
พี่ให้อีกสีหนึ่ง
สีเหลืองอะ
ถูกต้องแล้วสีเหลืองส่วนใหญ่ใครขี่
ผู้หญิง
สาวสาว ที่พูดถูกไหม
ใช่
แล้วเหลือง yamaha ไม่ใช่เหลืองพี่กล้าพูดเลยนะเป็นเหลือง yamaha ที่สดใส
อืม
พี่เห็นตั้งแต่ตอนที่แบบว่าหลายๆอย่างเลยนะไม่ว่าจะเสื้อ yamaha ไม่ว่าจะรถ yamaha ที่มีออกเหลืองแนวเหลืองของ yamaha นี่ไม่เคยผิดหวัง
ครับ
และที่สำคัญดึงดูดสาวๆด้วยใช่
อืม
เพราะฉะนั้นนะรู้เคล็ดลับแล้วนะ
อืม
เอากุญแจรอไว้ผมอยากซ้อนว่าง <laughs> ไอ้นี่เป็นเคล็ดลับที่ดีนะ
อืม
และที่ตอบโจทย์อีกเรื่องหนึ่งก็คือตอบโจทย์ด้านเทคโนโลยียังไงบ้างกับรถคันนี้
อ๋ออันนี้ก็มีไฮบริดเข้ามา
ครับ
ก็ผมไม่เคยใช้รถไฮบริดมาก่อน
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่า
แตกต่างยังไง
พอเราออกตัวไฮบริดปุ๊บเนี่ยออกตัวปุ๊บมันออกตัวได้ดีครับออกตัวได้พุ่งออกไปเลย
อืม ครับ
แล้วก็ประหยัดน้ำมันชอบตรงนี้มาก
ครับ
ตอนนี้ขับอยู่ประมาณ50กว่ากิโลลิตร
ครับ
4 วัน 4 วันจากวันนี้
ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดประหยัดน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ความเร็วของมือเราด้วยนะพี่
ใช่
ถ้าเกิดว่าปินหมดปอกเนี่ยจะเอาประหยัดน้ำมันมันก็ไม่ได้นะครับ
อันนี้ดิฉันเชื่อ
อ่า
เพราะว่าเขาเวลาออกตัวหรืออะไรต่างๆคนนี้ขับรถนุ่ม
ครับ
อืม
หน้าตาโหดๆแต่ขับรถนุ่มค่ะคุณผู้ชม
มันต้องมีเทคนิคนิดนึงถ้าเกิดเราไปกระแทกคันเร่งเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ประหยัดหรอกครับ
ใช่
ต้องบอกไว้ก่อน
แล้วคันนี้ลงทะเบียน Y Connect หรือยัง
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
ใช้บ้างหรือยัง
ก็มีกดดูใช้บ้างครับก็จะมีข้อมูลรถข้อมูลการใช้เชื้อเพลิง
อืม
อะไรพวกนี้ก็เราก็จะเห็นมีตัวพวกแจ้งเตือน
ครับ
น้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็พยายามศึกษาอยู่ครับตอนนี้เพิ่งได้รถมาไม่นานก็พยายามอยู่
อืมอ่าครับ
แล้วทราบเรื่องการรับประกันของรถหรือยัง
แต่ก็สะดวกดี ก็5 ปี50,000 โล
อ่าเป็นไง
อันนี้เป็น
คุ้มไหม
คุ้มครับยังไงก็คุ้ม
ซื้อรถโดนใจ แถมประกัน
ครับ
อืม
พูดง่ายๆว่าถ้าคุณซื้อผ่อน
ครับ
แต่สมมตินี้ซื้อสด ถ้าซื้อผ่อนรถหมด
ครับ
ประกันหมดยัง
ยังนี่ ผ่อนรถแค่2 ปีครึ่ง2 ปีอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเป็นนโยบายการรับประกันของบริษัทไทย yamaha มอเตอร์ที่ดีนะ
ครับ
รถทุกรุ่นตั้งแต่ 500 ซีซีลงมา
ครับ
5 ปี 50,000 กิโล
ครับผม
โดยเฉพาะ yamaha ฟิน
ครับ
5 ปีไม่จำกัดกิโล
ใช่ครับแต่ yamaha ฟินต้องบอกก่อน ต้องซื้อภายในปีนี้เท่านั้นนะครับ
เท่านั้นนะ
ใช่
เวลาไม่พอจริงๆเวลาไม่พอจริงๆเดี๋ยวไว้จะเชิญมากันใหม่เนาะ
ครับ
ได้ครับ
ครับ
คุณซ่าได้ออกช่วงเดียว
อ่า
แต่เป็นการออกที่ภูมิใจเพราะว่าเป็นกลุ่มของ
ครับ
Butterfly คลับ
ครับ
ของ yamaha จริงๆนะคะเอาละค่ะตอนนี้ต้องขอขอบคุณ
สถานที่ก่อน
สถานที่กันก่อนนั่นคือศูนย์ yamaha ไรเดอร์คลับพระราม 5ใครที่ใช้รถบิ๊กไบค์หรือว่าต้องการออกรถบิ๊กไบค์หรือว่าต้องการ
ครับผม
service นั้น แวะเข้ามาได้
ครับ
อยู่ตรงข้ามกับตลาดพระราม 5 เห็นชัดเจนแน่นอน
ครับ
เส้นทางของพระราม 5 คือของผู้ใช้รถจักรยานยนต์ yamaha
ครับ
ทั้งบิ๊กไบค์และก็รถทั่วไปนะคะ
ครับ
แวะมาได้ค่ะแต่สำหรับศูนย์ yamaha ไรเดอร์ขับพระราม 5 นี้รับเฉพาะรถที่เป็นบิ๊กไบค์เท่านั้น
ครับ300 ซีซีขึ้นไป
ถูกต้องค่ะ
ครับผม
ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาถ้าเราหัวใจเดียวกัน